เรา สักลายให้แม่แล้ว เอาเอา เอาสักลายให้แม่แล้ว <laughs> จึ๊บจึ๊บพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะเอ้ยนี่น้อยจังไดจังเก่งแท้หุ่น แม่เจ็บแม่เจ็บเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ มาเบิงลูกชายค่ะ คือเห็นนอนลงแล้ว คือลุกขึ้นมาเห็นหยังอีก ฮะ เมาไอ้เมา <laughs> ไอ้แสบ ไอ้แสบนะคะ ไอ้แสบ สวัสดีครับก่อนเร็ว มิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ ผมไอ้แสบครับ ไอ้แสบ มื้อนี้ล่ม เพิ่นก็เลยบ่เป็นตาอยู่พุ่นพุ่นเฮ็ดหยังกับแม่เพิ่นเอ้าเอ้าโฉโฉโฉ เอาเอาเอา พุ่นแท่ง ปาดพุ่นสักลายให้แม่เรา สักลายให้แม่แล้ว เอาเอา เอาสักลายให้แม่แล้ว <laughs> จึ๊บจึ๊บพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะเอ้ยนี่น้อยจังไดจังเก่งแท้หุ่น แม่เจ็บแม่เจ็บเนาะ แม่เจ็บครับผม แหนมเอ้ยแหนม แหนมครับแหนม โอ้ยคุณ ผมไอ้แสบครับ ผมไอ้แสบ แสบสมซื่อบอครับผม เบิ่งเอาเด้อแม่แม่ครับ ผมน่ะตัวแสบครับ แสบสมชื่อไหมครับ ถอยครับถอยถอยครับถอยอยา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  บ่เอาบ่เอา บ่เอาครับบ่เอา ผมไอ้แสบครับผม ตาไปไสน้อนี่น้อ เขาเลาะใบไผ่ออกหมดต่ำๆ เอาบ่ถึงดอกเนาะมิ่ง อีแม่เอาบ่ถึงดอกใบไผ่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแม่แม่ซี่ค่ะ ไม่ว่าอยู่ในหรือนอกประเทศนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ดูคลิปแล้วก็ขอให้มีความสุขเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง กิจการ การงานนี่ยังก็ขอให้ราบรื่น มีความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อแม่แม่ FC ค่ะ อากาศก็พอดีค่ะมื้อนี้ อากาศพอดีเลย บ่หนาวบ่ร้อน ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณฟ้าดิน <laughs> อากาศดีค่ะ แต่ว่าร้อนหลายก็บ่สบายเด้ ร้อนหลายก็ได้ เรียกว่าเป็นไข้คือเก่า อันนี้สบายดีพอดีค่ะ อากาศ ก็ขอให้แม่ๆ FC มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะเด้อ นอนบ่แหนม นอนบ่ครับ ผมก็ยืนซึมยืนงงอยู่นี่แหละครับผมเนี่ย เขาไปไกลบ่ได้ดอกแม่หางดี แม่น้อยเขาไปไกลบ่ได้เพิ่น คือว่าเพิ่น มีอีหยังของเพิ่น น้ำอมฤต พ่นใส่โอ้ย ยินเสียงรถกึกกักกึกกักกึกกัก รถแมคโครนะคะ เพิ่นสิปรับปรุง สระ การบินนะคะ ปรับปรุงเพิ่นจะจกลอกเนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี้ก็ได้ลงปลาไปแล้ว มิ่งกับแม่แป้งก็อยู่ใกล้กันก็บ่เป็นหยังเด้ค่ะเด้ แม่แป้งมันก็รักน้องมิ่งคือกัน ลูกมิ่งคือกัน ผมง่วงนอนอยู่แต่ว่าผมบ่นอนครับผม เมื่อว่าอากาศหนาวก็บ่รู้ อากาศแบบนี้ ส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยนอนเดะนี่ หว่างวันพฤหัสนี่ก็บ่นอน อืม นิ่ง นิ่งครับ โอ้ ลงหลุมปุ๊บ ว้า หลุมบักใหญ่ ผลงานของ ผมเองครับ ถ้าไปอยู่หม้องใดบ่เป็นหลุมบ่เป็นบ่อเป็นไปบ่ได้ครับผม ไปอยู่ที่ไหนต้องเป็นหลุมเป็นบ่อครับ ต้องเป็นหลุมเป็นบ่อครับผม หลุมบักใหญ่บ่อบักใหญ่ ถ้าว่าคือจั่งตอนนั้นน่ะ ถ้าขุดหลุมแล้ว เป็นดินสมองน่ะ ทางใต้น่ะ นุบนับนุบนับนุบนับน่ะ <laughs> เรียบร้อย ขึ้นบ่ได้คือเก่า ผมก็ซ่อมอยู่นี่ล่ะ ผมซ่อมว่าผมสิ เฮ็ดเป็นหลุมได้อีกบ่น้อเพิ่นว่า ได้คือเก่าล่ะ เพิ่นก็เอาเล็บเพิ่นนี่ล่ะ ถุยไปถุยมาแล้วก็เพิงออกแล้วดิน โอ้ยเนาะ หันมาพี่ลูกหันมาพี่ มิ่ง หันมาพี่เร็ว ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะแม่ๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ FC มาเยี่ยมเดอะแก๊งนะคะ ขอบคุณค่ะ